สวัสดีครับตอนนี้มาอยู่กับผมเองMTK นะไอ โอ้ย MTK 191ครับซึ่งวันนี้ผมจะมาทำการ สอนหาทุกอย่างนะครับ เดี๋ยววันนี้จะสอนหา เดี๋ยวอธิบายเกี่ยวกับฝั่งเหลืองก่อน ฝั่งเหลืองก็จะเป็นพวกแบบของที่ต้องเติมไม่ก็ใครที่แบบขยันแบบขยันขันแข็งก็ เพชร เก็บ เดี๋ยวเพชรจะค่อยทำใน EP หน้าเป็นการวิธีการสอนหาเพชร วันนี้สอนหาพวกนี้ก่อน อันดับแรก 1 fairy มีฟรี จะมีของฟรี5อย่าง fairy แซนด์วิช แล้วก็สมองแล้วก็ไอดำๆไอกี่เท้ายีราฟหู เส้น ส่วนที่เหลือพวกนี้ต้องหาไอ้นี่ก็ด้วยเช่นกันไอฟักทองเนี่ยเป็นของฮาโลวีนนะหาไม่ได้แล้วนะ ไปหาทันก็โชคดีไป เริ่มจากการหาเลขก่อน วิธีการหาเลขนั่นก็คือการให้ไปตรงต้นไม้นะก็คือไอ้กิ้งก่านั่นแหละ ให้ไปตรงต้นไม้ แป๊บนึงนะ ถ้าใครมีน้ำผึ้งก็วิ่งเร็วนะถ้าใครไม่มีก็ใส่กีบเท้าเยอะๆไป นี่จะเกาะอยู่ตรงนี้เลย นี่ อันที่สอง เดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่อันง่ายไปยากนะอันที่สองอันง่ายๆที่ตอนนี้เหมือนจะต้องฝ่าดงซอมบี้เข้าไปนะตรงนี้ ไอ้ ต้องใส่ fairy ประมาณกี่ตัวไม่รู้ จนต้องใส่ fairy กี่ตัวไม่รู้อะจนกว่าจะมุดเข้าไปได้อะ ตึ๊บ อ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แลกอะไร ไอ้พ่อมดเดี๋ยวอยากปาใส่มันมากเลย อ่ะต่อไประเบิดนะระเบิดก็อาจจะกินเกรียนหน่อยนี่ เททรายอ่ะปุ๊บอาจจะแบบเอ้ยในระเบิดอะไม่เห็นมีระเบิดตรงไหน อ่ะเดินมาตรงนี้ อ่ะยังไม่เห็นใช่ไหม เห็นยังเห็นยัง นี่อยู่นี่ เนี่ย ส่วนต่อไปใกล้ๆกันเลยไอ้นี่ อยากเข้ามา อยากเข้ามานิดนึงพริก ปลากลัวไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต่อไปไอ้ ปลาบูทอง เนี่ยตรงเนี้ย ปลาบูทองอยู่ตรงนี้ เสียงหม้อใครมาทำน้ำยา เนี่ยปลาบูทองอยู่ตรงนี้ เนี่ย กระปูทองก็อยู่ตรงนี้ ต่อไปก็ เรื่องเอาของ อ่ะไอ้นี่ก็เหมือนกันปลากวงกับไอ้พริกเลย นี่ ไอ้นกบ้าเนี่ย อ่ะต่อไปไอ้นี่ก็ง่ายพอง่ายอยู่ ให้ตอบคำถามวิธีการตอบคำถามก็เดี๋ยวจะบอกให้ ไปว่าคำตอบคือเดี๋ยวจะบอกให้ว่าคำตอบคือไหนบ้าง อันแรก how old are for C เอ้ยไม่ใช่เฟดี้ไว้ ฟอริซี่กับเจนเดล ก็คือ23กับและ24นะอายุ ต่อไปใครพอทราบไอ้กิวิสาไม่ใช่โดมินิกโทเรโตนะฟอริซี่กับเจนเดล ใครเราว่าถูกสร้างเมื่อไหร่19ก็ไม่ใช่2004อ่ะมิตอริไม่กีตา อ่ะกีตาสองตาดิเอ้ยไม่ใช่มนุษย์เป็นปีศาจหนึ่งตา นี่อ่ะกินดาถูกกินดาคือแม่มดนะถูกอะไรทำให้มาตกที่โลกของโอเอซิส หนอนเอ้ยไม่ใช่ นี่ จมดินโดนพายุพัดหายไปในสายลม อะไรเป็นอีเวนต์แรกที่เกิดในวัคกีวิสา มิเตอริส ไอ้นี่ไม่ต้องไปตอบบ้าเลยเป็นสิงดงหลังเกตเด็ก แค่นี้ก็จะได้ นี่เป็นของสัตว์เลี้ยง ไว้ผูกเขาคอเราเพราะเราเป็นหมาชาวหมา ชาวเพนกวิน เอาแป๊บนึงนะ ว้ายจอบักขึ้นแป๊บนึงจอบัก โอเคครับตอนนี้ผมได้มาเซิร์ฟใหม่และได้เจอกับ What? เซิร์ฟใหม่พร้อมกับถั่วที่คอยต้อนรับ ไปเลยไป รถยนต์ รถ ไอถั่วป่ะ ต่อไปวิธีการหาน้ำผึ้งก็คือเราจะต้อง นี่ผึ้งมันจะหลับยื่นไหน เนี่ยนี่หลับอยู่นี้แล้วก็จับผึ้งมาแล้วก็โยนออกนอกหน้าต่าง ใช่ จับแล้วก็จับมาลงหม้อ ผึ้ง หยิบมายังไม่รู้ตัวอีกสลีปี้บี ต้องกินมัน กินผึ้งเป็นไงล่ะเอปิกไหมล่ะคนที่ไหนกินผึ้ง ก็มีนะ มีปะไม่มี หรือมีไม่รู้ ที่การหาน้ำผึ้งที่ขี้เกียจสอนแต่สอนให้ว่าเดี๋ยวไม่รู้ว่าดอกไม้ ทำไมมันไม่ เอ้ยบะ หนึ่งนะ เซฟน้ำยาไว้จำได้ นี่ไอ้นี่ไม่ใช่ เอาไปทำเองก็ได้ เดี๋ยวนึงนะเดี๋ยวกลายเป็นผึ้ง speed ที่ไรแบบ ตอนนี้ได้กลายเป็นผึ้ง speed แล้ววิธีการทำก็คือเอาผึ้งลงน้ำมันแล้วก็ผสมน้ำยาวิ่งเร็วยังไงก็ได้เนาะ ต้องเป็นผึ้งเท่านั้นนะถ้าใครเข้าไปโดยที่แบบไม่ได้กลายร่างเป็นผึ้งตัวในผึ้งแล้วในกัดตายนะ นี่ขึ้นมา อ่ะไม่ใช่ว่าจะโชว์แบบนี้นะนี่เห็นได้ไหม นี่เดซี่ โอ้ยผึ้งจะตายแล้ว ลิลลี่ อะไร lava flower อ่ะ sun อ่ะ พระอาทิตย์ดอกพระอาทิตย์ เค้กตะอ่ะบองเพชรเราจะสอนหา โอ้ยออกรู้ไม่ได้ แรกง่ายสุดเลยเดซี่อยู่เนี่ย เดซี่ ลาวาก็อยู่เนี่ย เนี่ยลาวาเนี่ยดอกไม้ภูเขาไฟแต่ถ้าใครมาตอนที่ไอ้นี่ตอนที่แบบมีบอลภูเขาไฟมาก็สวยนะ สวยนะแต่เก็บไม่ได้ อันต่อไปแคคตัสอยู่นี่ ต่อไปโอ้ย ตะแคงข้าวไป อันนี้ตรงนี้ เราก็ทำนี่ตรงนี้ sunflower ปลาที่สองจ้าไป อันสุดท้ายลิน โอ้ยผึ้งตายพอดีมั้งนี่โอ้ย อันนี้ดอกไม้ใบดอกถั่วดอกถั่วนี่ถั่ว โอ้โหดอกถั่ว หาดิ นี่ดอกลิลลี่ก็จะเป็นแบบใบบัวแบบนี้แต่ทุกคนดูดินะ นี่มีดอกใบบัวอยู่ใช่ไหมพอเรา reset เหรอ เอ้ยใครมาเก็บไปมาเก็บดอกบัวไป หายไปไหนไม่รู้ คือพอเราเก็บไปมันจะไม่ให้เราเห็นนะเราต้องเป็นผึ้งเท่านั้น นี่คือสาเหตุที่ต้องเป็นผึ้งเดี๋ยวเก็บน้ำหวานไม่ได้คนจะมองไม่เห็นคนไม่มีสายตา คนสายตาสั้นเอ้ยตาบอด อะไรเนี่ยลำแสงจากนอกโลกมาจากไหน อยากเจอใช่ไหมแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะมีคนมาหาเรื่อง นี่ อยากเจอใช่ไหม แข็งไปเลยแข็งไปเลย แข็งไปเลย แม่ตะกี้จะมายิงปืน เลเซอร์ใส่ ไปกินหรอก นั่น มีคนมาไดเป่าผมอีกเอ้า โอ้ มีคนมาไดเป่าผมอีก โดนใช่ไหม ทุกคน ผมจอบั๊กอีกแล้ว โอ้ย ทำไมคลิปนี้ไปเนี่ย อีกแล้วนะอีกแล้วนี่มาหาเรื่องคนอื่นอีกแล้ว หมอนี่ ขอไอ้พรีเมียมสลัดตัวปลอมแบบนี้ นี่มันตัวปลอมไม่ใช่ตัวหรอ ทุกคนเห็นไหมจอบั๊ก ตอนนี้ได้มาในเซิร์ฟที่เงียบสงบสุขไม่มีใครยิงกัน ไม่มีใครยิงกันแล้วเสียงแล้วมันตึ๊บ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 ให้มันช็อตอะไรฮะ นี่ เป็นถั่วดีกว่า ไม่อยากพูดถึงถั่วอ่ะ เดี๋ยวสอนหาถั่ว วิธีการหาถั่วก็คือ ไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะไอ้วิ่งเร็วเนี่ย ถ้าเราแบบขี้เกียจเดินเป็นชาติเราก็ อันดับแรกเอาระเบิดไปใส่หม้อไว้เราก็ยายกินนะยายกินถือไว้โอ้ย ตัวนี้ก็อ่อนแอนะ มาเสร็จปุ๊บ มานี่ เห็นไอ้รูประเบิดแบบตูมแบบนี้ นั่นแหละ มันยืนไว้ก็เลยหน้าประตูเนี่ยแล้วก็กินไอ้น้ำยาระเบิด โอ้ย ระเบิดมันกูโอ้ขัน ต่อไป วิ่งไปเหมือนเดิม พร้อมกับรอบนี้เอาน้ำยา หู ไปใส่แต่ยากินเหมือนเดิม อย่าเพิ่งกินตอนนี้รอวิ่งถึงไอ้ภูเขาไฟนั่นก่อน โดดถีบ เดี๋ยวต้นไม้ขึ้นบนหินนี่ อะไรอ่ะ อะไรนะ อะไรนะเอาจอบักเลย ทุกคนนี่ตรงนี้โซนนี้ใครอยากบินก็บินไม่ได้นะ นี่เอาถือยังไม่ได้แล้วก็ไปกดที่ช้อนแล้วก็ปีนเอาบีขึ้นไปไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันจะมีไม้ผสมน้ำยาเฟรรี่ ทุกคนเดี๋ยวนึงนะ จอบัก ยังโหลดไม่เสร็จดูนารูโตะไปก่อนนะ เสร็จปุ๊บ วิธีการหาถั่วแล้วก็ออบบี้ไปต่อนะหลังจากเอาเฟรรี่ไปใส่ มาเฟรรี่เนี่ยเราต้องกินนะต้องกินเลยให้เราก็แบบกระโดดออบบี้โอเคไหม เข้าใจไหมนางฟ้าเนี่ยดูหน้านางฟ้า จำไว้เนี่ยหลับ ทำไมพอเห็นลูกตามันได้หลุด และอะไรดวงจันทร์มาหาอะไร ต่อไป มาถึงของบอสกบาลเช่น เอ้ยเอานี่ ไอ้ปืนเนี่ย เราก็ต้องมาดูตรงสมุดนะมันจะมีนี่กดรูปมัวเนี่ยจะเห็นว่ามีหนึ่งนี่เวล5จอยวิเศษออวิชาซึ่งถ้าเราเวล9ปุ๊บ ต้องเวล9หรือเวล5นี่แหละ เราจะได้ส่วนผสมเป็นปืน เอามายิงคนนะเช่นในตะแกะ มีคนเอาปืนผสมบ้า ใครมันอ้วกได้ยินเสียง ส่วนไอ้โรบักกับไอ้ กินได้นี่เป็น quest นะไม่ใช่กินได้อย่างเดียวเป็น quest ไอ้กบก็แหละกินได้กับกบเป็น quest ซึ่งก็ไม่สามารถทำให้ดูได้แล้ว ไอ้ดิสโก้ก็แหละ น่าเป็น quest ก็คือซึ่ง อันแรก ไอ้แม่มดต้องแบบเอาส่วนผสมอะไรต่างๆแบบแมงกะพรุนอะไรต่างๆของมันน่ะนานาอะไรไม่รู้เอาไอ้นี่ด้วยพริกเป็นผสมให้หม้อมันเดือดแล้วก็เอากี่เท้ายีราฟไปให้หม้อมันคนใจร้อนผู้หญิงก็ใจร้อน อยากให้หม้อมันร้อนเร็วๆมันเลยให้เอากี่เท้ายีราฟไปใส่ ต่อไปก็อะไรค่ะนะ ใกล้หมด นี่ไอ้โครงกระดูกน่ากลัวเนี่ยเอาหันไปด้านนู้นหน่อยเอาอะไรไม่รู้ว่านี่เอาก็เอาตีลังกาอีก ต่อไปไอ้โครงกระดูกนี่มองเข้าไปในตามัน มองเข้าไปในตา หาจอบัก จอบักรอบที่4ต้องเล่นแบบระวังห้ามให้จอบักละ แบต100% แต่ความชัวร์ที่จะไม่จอบักอ่ะ 0.001% เนี่ยอ่ะ ต่อไป ก็จะเป็นของไอ้นี่ ไอ้หัวกะโหลก นั่งงูเลย ก็คือไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะ ก็คือ ต้องมีปืนหรือหมัดก่อนนะ ใช่ต้องมีปืนหรือหมัดหรือวอนี่แหละ แต่แน่นอนนะ ฮะ ต่อไป วิธีการหาไอ้โครงกระดูกเนี่ยก็คือการ นี่ เอาไว้ไม่ใช่ ก็คือต้องมีปืนหรือหมัดก่อนแต่แน่นอนนะปืนเถอะ ซึ่งคลิปนี้ก็ได้สอนไปแล้วนะวิธีการหาตัว โครงกระดูกเป็นคลิปย่อย ได้สอนไปแล้ววิธีการก็คือนี่ ทำปืนแล้วแหละแต่แนะนำใช้ปืนไฟนะปืนไฟดีมันจะเผาด้วย มั้ง ไม่รู้ ถ้าแล้วแต่ไม่รู้อะแล้วแต่ แต่ถ้ามีวอลก็ใช้วอลนะเถอะวอลดีกว่า แต่ถ้าอยู่ในโซนก็อาจจะเผากันเองเฉยนะอาจจะยิงมั่วซั่วกันเองใครมีนิวเคลียร์ก็อาจจะตู้มระเบิดคนอื่น อันเนี้ย ขายเนี่ยไปเรื่อยๆถ้าเป็นเมื่อก่อนถ้าฆ่าแล้วไม่ drop นะมันจะได้ candy มาแต่อันนี้มันฮาโลวีนออกไปเลย เอาไม่ตายอีกเอา มันจะมีหัวกะโหลกลอยอยู่ตรงเนี้ยถ้าอยากรู้เพิ่มเติมก็ไปดูในคลิปอันนั้นเอา อ่ะต่อไป ก็คือไอ้นี่ ผี เมื่อก่อนจะสามารถหาได้แต่อันนี้ก็หาได้เหมือนกันแหละ แค่ ต้องมานี่ ต้องมาหาไอ้คุณลุงดัมเตอร์เดวิลเดนไอ้ลุงถังขยะเนี่ย อันนี้มันจะมีของไอ้นี้มาไอ้หน้ากากเกสเลย คุยกับมันปุ๊บแล้วมันจะได้ แต่อันนี้ทำคุยไปแล้วนะมันเลยไม่สามารถทำได้แล้วอ่ะ ปุ๊บ อ่ะแล้วมันก็ไอ้นี่ต้องไปดูดผีตามแบบถ้าเราแบบใส่เครื่องน้ำไว้ในหม้อปุ๊บแล้วเรากินจะเห็นผีตามแบบกูกูไปมาแล้วเราต้องไปดูดผีมาเป็นล่าผีอ่ะ ต่อไป นี่ น่าจะกด reset นะไหมเนี่ย ต่อไปคือลุงถังขยะถ้าใคร ลืมบอกพวกไฟกับไอ Robux เนี่ยเป็นบอสนะต้องสู้บอส ต่อไปข้าวโพด อ่ะกินข้าวโพดอ่ะอร่อยไหมล่ะ ไปไปไปเว้ย ข้าวโพดก็คือต้องเล่นเขาวงกตตรงนี้ อ่ะถ้าใคร ต้องเดินมา ห้ามกินน้ำยาด้วยนะตอนเข้าต้องกด reset ก่อนเข้านะต้องเดินไปเฉยๆห้ามมีน้ำยาวิ่งน้ำยาอะไรน้ำยาวิ่งไม่ได้ตัวเล็กก็ไม่ได้ตัวใหญ่ก็ไม่ได้ไม่ได้หมดเลยอ่ะง่ายๆ นี่แหละ ต่อไปก็ ใครที่สู้บอสแล้วก็อาจจะง่ายนะอันเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการ เอาเอเลี่ยนในแบบที่ได้สู้บอสและได้ของ Robux ไปแล้ว หนึ่งให้ ลงไปใต้ map พุ่งทะยานไปหาทะเลทราย พุ่งไปหามันพุ่งไปหาทะเลทราย นี่ก็จะเจอกับไอ้ห้องดำมฤตยูเลย เข้าไป อ่ะทุกคนจะเห็นแบบ ว่ายูวิวเลน มองอุส ใช่ อ่ะ เสร็จปุ๊บนี่ ปกติใครที่เล่นปกติต้องแบบกลายร่างเป็นวัวคุยกับลุงถังขยะกลายร่างเป็นวัวแล้วก็เดินแบบ โอ้นู่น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 นี่นั่น เต็มไปหมดเนี่ย ต้องแบบหลบไปเลเซอร์บ้างเนี่ยมันจะตึงๆเนี่ยมันจะแบบตึงๆเดี๋ยวไอเอเลี่ยนบ้าเนี่ย ไอ้นั่นก็จะเป็นเอเลี่ยน ส่วนไอ้นู่นก็จะเป็นเอเลี่ยนแบบ นั่งทำงาน เนี่ยจะเป็นเอเลี่ยนนั่งทำงานเนี่ยดูกระต่ายมองอาร์ตดูแมวมองอาร์ตอะไรเนี่ย แต่ถ้าคนปกติอะสมมติว่าแบบเดินตุ๊กตุ๊กตุ๊กหลบเลเซอร์ แต่นี้เราทะลุมาได้เลยแล้วเราก็ต้องกดปุ่ม โอ้เสียงดัง เสร็จปุ๊บเราก็จะสลบแล้วเราก็จะ ได้นี่กลับบ้านมานะ มันไปจากไหนก็ไม่รู้ นะอย่างต่อไปโอ้ย <laughs> ต่อไปก็คือ Disco วิงวับเวลวาว นะถ้าผมไม่รีบอธิบายไม่ใช่หรอกไอ้คลิปมันหนักต้องรีบ มาสมมติแล้วก็แบบนี้ ฟ้า เสร็จปุ๊บ เขามาปุ๊บก็จะได้ยินเพลงแบบ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ซ่อมก็ไม่ได้ยินเพลงนะ นี่เราไม่อยู่ตรงนี้นะแต่ก่อนเหยียบจะต้องไปซ่อมก่อนด้วยกันโอ้โหเดี๋ยวมันแตกพอดี ไอ้ตรงนี้ต้องใส่กิ้งก่าแบบหลากสีกิ้งก่าหลากสีลงไปไม่ใช่แบบ โอ้โหอาจจะลายได้นะจะสร้างใส่ สมมติเป็นลำโพงแล้วระเบิดไปใส่ถูกระเบิดก็จะแบบ ปัง ไอ้ควันก็ต้องใส่พริกลงไป ไอ้ตู้เย็น ก็เหมือนกันใส่น้ำกินได้ลงไปซึ่งคนกินเข้าไปได้ไงจำได้ปะกินปุ๊บตาไปจะผ้าหมัว เช่นแบบเนี้ย เนี่ยอีกเนี้ย ฝ้า ต่อไปวิธีหาต่อไปก็คือ ไม้คทา
ไหน
มันล่อนหายไปแล้ว
ดูแล้วมันตอนแรกมันต่อตรงไหน
นู่น ใช่ มันยืนแบบ ตัวอะไรไม่รู้ก็เห็นมันปีนไต่เสามา
หน้าตาลักษณะเป็นยังไง
ไม่เห็นเป็นเงาดำๆ ทุนแล้วต่อไปจะสอนหาไม้คทา หรือผีเอ้ยผีหา หรือกบวันดีกบผมไม่สามารถทำได้นะต้องแบบต้องไอหมู่บ้านกบลิงนั้นแล้วก็ทำ quest เพื่อเอากบเอ้ยผิดฐานนี่ไม่ใช่ฐานกัน นี่ ต่อไปจะสอนวิธีการเอาไอ้ ไม้คทา ไม้คทาวิธีก็คือ มาตรงนี้ น้ำยาพริกนะเทราดลงไปเลยมันจะเปิดช่องลับ วิ่ง เสร็จปุ๊บจะเห็นประตูแบบเอ้ยไปไม่ได้ไปต่อจริงๆทำไงดี ทำไงดีอ่ะเสร็จปุ๊บให้ กินน้ำยาระเบิดแล้วระเบิดตูบ เข้าไปเสร็จปุ๊บจะเห็นกับประตูสีม่วงมันจะอยู่อะไร ให้เรากินน้ำยาที่ผสมหัวแมวน้ำกับหัวเจนเดลฟอเรซี่กับเจนเดลนั่นแหละ ซึ่ง แล้วเราก็จะสามารถเข้าไปได้แล้วเราจะได้กระเป๋าตังค์นี้เราต้องเอากระเป๋าตังค์ไปให้พ่อมดออสนะปุ๊บ อย่างอะไร อย่างสุดท้ายก็คือหมัด อ่ะต้องไปภูเขาไฟที่ภูเขาไฟนี่มีหลายอย่างเนี่ยเพราะภูเขาไฟ ไอ้ถั่วภูเขาไฟ มี3อย่างเนี่ยนะ นี่ตรงนี้ เปิดมาปุ๊บ อ่ะน้ำร้อนไปเทเหมือนเดิม อ่ะ แล้ววิ่งก็ วิ่งเลยนี่อย่าวิ่งเลยนะมันจะมี ง่ายๆเอาบี้จะปุ๊บให้เราทำน้ำยา เป็น ไอเนี่ย คนนักกล้าไม่เอาหูผสมเส้นเนี่ยก็จะได้นี่แล้วจะยกกุญแจยักษ์นั้นแล้วก็ไปไขได้เสร็จปุ๊บจะให้เราทำการ เอาตัวเองเอาน้ำยาที่แบบใส่ตัวเองไปในหม้อก็คือ ไฟรี่กับกิ้งก่าใส่ไปในหม้อเสร็จปุ๊บเราก็กิน บนหม้อแล้วมันจะละลายสลายตกลงไป ซึ่งนั่นแหละแล้วเราก็ไป ล่างแล้วเราก็ไปด้านล่างแล้วเราก็ ไปเลือกว่าจะอยู่ฝั่งนี่ จะอยู่ฝั่ง วิเศษคือแม่มดวิสาคือพ่อมดโอ้โหตรงนี้มีแต่พ่อมด แต่ก็เป็นพ่อมด ตอนนี้ก็สอนหาครบแล้วนะส่วนของทองไม่ต้องไปหามัน ก็เป็นของหายากเป็นของแบบ สายเติมแต่ไม่ต้องเติมแหละ อ่ะเพนกวิน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนพร้อมกับเพนกวินตัวนี้อ่ะ ขอจบคลิป ผ่านไป อ่ะผักอ่ะขอจบคลิปพาคนนี้ไปอ่ะ ไป นี่ นะคะนี้ขอตัวลาไปก่อนกับเพนกวินที่อยู่ในน้ำ ลอยขึ้นไปเลยเพนกวิน เฮ้ยเฮ้ยอย่าลอยไปเยอะอย่าลอยไปเยอะลงมาลงมา เฮ้ยเพนกวิน